สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ นี่ครับพี่น้อง ทำต่อให้เสร็จนะครับ เปลี่ยนเสาแล้วครับสี่ต้น เราจะ renovate ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ใต้ต้นตะครบเนี่ยครับพี่น้อง อ่าแน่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 ยัง ยัง อยู่คือกันกัดกันขึ้นมาสิสัว หืม โอ้ เออกัดกันมันมานี่ดิเขาว่ายุ่มกันอ่ะกินข้าวหมอด้วยกันกัดกันมันมาเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตัวไหนจะอยู่ตัวไหนจะไป
ต้องไปโกรธแท้เลยที่
อืม เนี่ยพี่น้อง สิ renovate ตัวนี้เดี๋ยวพี่น้องเถอะที่ตามคลิปนี่สิเห็นว่ามันสิเป็นสภาพแบบไหนนะครับ นี่ครับใต้ต้นตะขบนะครับลมเย็นนะครับ โครงการคือ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งนะครับ ที่นั่งแล้วก็มีศาลานะครับ ยื่นออกไปนะครับ ยื่นออกไปตรงโน้น ยื่นออกไปตรงกลางน้ำครับพี่น้อง
เอาไว้ถ่าย เอฟ ซี ป่ะ
ยื่นไปกลางน้ำถ่า เอฟ ซี ครับมาพักผ่อนหย่อนใจมาเล่นอยู่พี่ครับมานอนเว้นครับ ตรงนี้ ก็จะเฮ็ดศาลาครับเพราะว่าของเก่าเห็นเหลือแต่เสาแล้วครับ ของเก่าเหลือแต่เสาแล้ว นี่ครับลมลื่นครับ ใต้ต้นตะครบครับ ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ทำทีเดียวไม่ได้นะครับ นี่นะครับมือใดแดดดีก็จะประมาณนี้ครับน้ำครับ เมื่อไหร่มีแดดดีก็น้ำก็จะไม่ขาดนะครับสระนี้ เนี่ยเราเอาหัวออกน้ำแล้วครับ ให้อาหารไก่ครับพี่น้อง อาหารไก่อาหารเป็ดครับ อ๋อไก่หน่อยเจ็บขาเลย อาหารไก่เสาแรงครับพี่น้อง ใจเก่งพี่น้องเหลืองหางขาว ไก่ชนมาจากระยองนะครับ มาจากชลบุรีมาจากระยองนะครับไก่ชนอยู่นี่ครับ พี่น้องถ้าแดดดีก็จะประมาณนี้ครับน้ำไหลจริงๆครับ เพราะว่าต่อต่อตรงไปครับ ขึ้นไปพุ่นเลยครับเต็มถังนะครับเต็มถังก็จะล้นออกนะครับเต็มถังก็จะล้นออกล้นออกนี่เลยครับลงสาเลยครับ น้ำก็จะเต็มถังอยู่ตลอดครับพี่น้อง มีน้ำใส่ตลอดครับ กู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  เกียร์ใกล้เกียร์กาเราก็จะได้เฮ็ดเวียกครับพี่น้อง โอ้หญ้าคู่สาเต็มตึงเลย น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกนะครับ นี่ก็สิเริ่มครับพี่น้อง นี่ก็สิเริ่มปรับดินนี่ครับ เคลียร์ของตรงนี้ออกครับเพราะว่ารื้อของเก่าออกปวกกินนะครับ รื้อของเก่าออกก็สิทำการ รื้อ แล้วก็จี ปูแป้นครับพี่น้องเฮ็ดปูพื้นปูยังไว้ห่มก่อนครับ ไว้นางไว้นอนก่อนจังสิมุงหลังคาครับ เพราะว่าพรุ่งหน้าวันนี้น่าจะเสร็จไม่ทันนะครับ กลับมาจากเมืองเลยครับแล้วก็จะมาทำต่อนะครับเอาพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับ ชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า เห็นงานก่อนครับ